บ้านทะเลหมอกรีสอร์ทที่พักสำหรับคนรักธรรมชาติ ทิวเขาและสายหมอก ในบรรยากาศที่ถูกขนานนามว่า สวิตเซอร์แลนด์แดนอีสาน บ้านทะเลหมอกรีสอร์ทตั้งอยู่ในดินแดนที่มีความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ แวดล้อมด้วยผืนป่าอุทยานแห่งชาติทับลาน และอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ด้วยระยะห่างเพียง 200 กิโลเมตรจากกรุงเทพมหานคร บนหลักกิโลเมตรที่ 48 ทางหลวงหมายเลข 304 ตำบลบุพราม อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี บนพื้นที่เนินเขากว่า100 ไร่ เหนือจากระดับน้ำทะเล 600 เมตร ท่ามกลางมรดกโลกแห่งธรรมชาติ และแหล่งโอโซนบริสุทธิ์อันดับ 7 ของโลก ท่านจะได้สัมผัสกับที่พักใกล้ชิดธรรมชาติ สไตล์ล้านนา ที่โดดเด่นด้วยทิวทัศน์ของทะเลหมอกในฤดูฝน พร้อมสัมผัสอากาศเย็นสบายตลอดปี ท่ามกลางขุนเขา ธรรมชาติ ที่สะอาดบริสุทธิ์ และมนต์เสน่ห์ของพื้นป่าตะวันออก บ้านทะเลหมอกรีสอร์ท เราบรรจงจัดเรียงห้องพัก และบ้านพักแบบพาโนรามาไว้อย่างสวยงาม ตามแนวเนินเขาเล่นระดับ ให้คุณสามารถชื่นชมกับทัศนียภาพอันร่มรื่นได้ตลอดเวลา แม้อยู่ในห้องพัก พร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน เพื่อวันพักผ่อนที่สมบูรณ์แบบ เรามีที่พักให้คุณเลือกถึง 3 แบบ ให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคุณ บ้านชาเล่ บ้านทรงเอสไตล์รีสอร์ทที่เหมาะสำหรับพักผ่อนร่วมกับครอบครัว หรือมิตรสหาย บ้านชาเล่มีให้เลือก2ขนาด ทั้งแบบ 4 ห้องนอนและ 2 ห้องนอน รวม 6 หลัง จำนวน 20 ห้องนอน ท่ามกลางธรรมชาติและความเป็นส่วนตัวสุดพิเศษสำหรับคนพิเศษเช่นคุณ ห้องเดลักซ์ ห้องพักภายในอาคารโรงแรม เรียงรายตามไหล่เขา ตกแต่งอย่างเรียบง่าย สะดวก สบาย เนื่องจากอยู่ไม่ไกลจากล็อบบี้ และยังสามารถชื่นชมกับทัศนียภาพที่สวยงาม ได้จากทุกมุมมองภายในห้องพัก มีจำนวน 110 ห้อง แยกเป็นห้องเดลักซ์ 105 ห้อง ห้อง VIP 5 ห้อง เต็นท์ที่พักใกล้ชิดธรรมชาติ ณ สถานที่กางเต็นท์ที่ลดหลั่นไปตามเนินเขา จำนวน 50 เต็นท์ พร้อมอำนวยความสะดวกแก่คุณ ด้วยอุปกรณ์เครื่องนอนที่ครบครัน และห้องอาบน้ำมาตรฐาน ที่พร้อมรองรับลูกค้าได้มากกว่า100 ท่าน ที่บ้านทะเลหมอกรีสอร์ท คุณจะได้เต็มอิ่ม กับกิจกรรมความบันเทิงหลากหลาย ที่เราได้จัดเตรียมไว้สำหรับความสนุกสนานไร้ขีดจำกัด ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมปีนหน้าผาสัมผัสประสบการณ์ ความตื่นเต้น ทดสอบความแข็งแกร่งของร่างกาย ด้วยการปีนป่ายไปตามหน้าผาจำลอง โรยตัวบนสลิง ท่ามกลางธรรมชาติเขียวขจี และสายหมอกที่โอบล้อมรอบตัว กิจกรรมพายเรือคายักเต็มอิ่มกับธรรมชาติของขุนเขา และสายน้ำ ด้วยการพายเรือคายักณบึงน้ำจืดที่ร่มรื่น สวยงาม ภายในบริเวณรีสอร์ท พร้อมเพลิดเพลินไปกับทัศนียภาพที่สวยงาม ของจุดชมวิวภายในบริเวณรีสอร์ท ที่ที่คุณจะได้ชื่นชมกับความงดงามของพื้นป่าอุทยานแห่งชาติทับลาน หรือจะเลยขึ้นไปหอสูงส่องกระทิงที่เขาแผงม้า ก็สามารถเดินทางไปเที่ยวชมได้ทุกวันตลอดทั้งปีค่ะ บ้านทะเลหมอกรีสอร์ท ยังเหมาะสำหรับการจัดกิจกรรม Walk Rally ที่สามารถสร้างสรรค์ความสนุกได้อย่างหลากหลาย ท่ามกลางพื้นที่ธรรมชาติและขุนเขากว่า100 ไร่ บ้านทะเลหมอกรีสอร์ทได้จัดเตรียมศูนย์นันทนาการไว้ภายในรีสอร์ทให้คุณได้ผ่อนคลายกับเกมกีฬาได้ตลอดวัน ทั้งสนุกเกอร์ และสระว่ายน้ำแบบเปิดโล่ง ที่คุณสามารถชมวิวทิวเขาได้ถึง 360 องศา นอกจากนี้ยังมีห้องคาราโอเกะ และห้องประชุมสัมมนา ขนาดความจุ 100-500 คน ที่เพียบพร้อมไปด้วยอุปกรณ์เทคโนโลยีอันทันสมัย รองรับการประชุมสัมมนานอกสถานที่ หรือจะเป็นการพักผ่อนและสังสรรค์แบบหมู่คณะ เราก็สามารถจัดให้คุณได้ทุกความต้องการ ที่บ้านทะเลหมอกรีสอร์ท คุณจะได้อิ่มอร่อยกับอาหารรสเลิศ ทั้งอาหารไทย จีน และอาหารยุโรป ภายใต้บรรยากาศธรรมชาติ และการบริการสุดแสนประทับใจ บ้านทะเลหมอกรีสอร์ท ตั้งอยู่ณศูนย์กลาง เชื่อมต่อสู่แหล่งท่องเที่ยวหลากหลาย ในเขตจังหวัดปราจีนบุรี และนครราชสีมา โดยมีแหล่งท่องเที่ยวใกล้เคียงที่น่าสนใจ ใช้เวลาเดินทางเพียง 5-10 นาทีจากรีสอร์ท อาทิ สวนลุงไกร ที่ซึ่งคุณจะได้เลือกซื้อหาผักสลัด และผักเมืองหนาวปลอดสารพิษ ที่มีจำหน่ายตลอดทั้งปี ในราคาย่อมเยา แวะเลือกซื้อเห็ดสดนานาชนิด ดูการเพาะเห็ดปลอดสารพิษ ที่วังน้ำเขียวฟาร์ม ชมไร่องุ่นและดอกหน้าวัวสารพัดสายพันธุ์ แวะศึกษากรรมวิธีการปลูกผักออร์แกนิก หรือผักไร้ดินที่สวนสุชาดา จุดชมวิวผาเก็บตะวัน ร่วมกิจกรรมปลูกป่าแบบสนุกสนุกโดยการยิงลูกยางลงไปจากหน้าผา เพื่อให้เติบโตเป็นไม้ยาง ให้ความร่มรื่นต่อไป กิจกรรมล่องแก่ง สนุกสนานเร้าใจไปกับกระแสน้ำแก่งหินเพลิง ภายใต้การดูแลของผู้ชำนาญการด้านการล่องแก่ง พร้อมอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยครบครัน เดินทางสู่ขุนเขา แมกไม้ สายธาร ชื่นฉ่ำไอเย็นจากขุนเขาและสายหมอก ที่บ้านทะเลหมอกรีสอร์ท จังหวัดปราจีนบุรี